ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2 นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าของร้าน SaleBike ของเรานะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับรถ chopper ที่บอกได้เลยว่ามาพร้อมกับกำลังเครื่องยนต์ถึง หกร้อยห้าสิบ ซีซี และที่สำคัญนะครับราคาจับต้องได้ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่เดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
ณตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในร้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเหนือสิ่งอื่นใดครับต้องขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2 ของเรากันอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งวันนี้อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับว่าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถ chopper พิกัดเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ซีซี งบแสนกลางๆนะครับและที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าตัวรถพิเศษมากๆของแต่งมีมาให้ครบพร้อมใช้ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่เดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้แน่นอนนะครับอยู่ตรงหน้าเราตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเจ้าคันนี้เลยครับ Kawasaki Vulcan S ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับตัวรถนะครับปี สอ องพันสิบแปด สีพิเศษตรงรุ่นจากศูนย์ของแต่งจัดหนักจัดเต็มนะครับและที่สำคัญโปรโมชั่นประจำเดือนนี้กับเจ้าคันนี้นะครับบอกได้เลยปกติโดยทั่วไปนะครับร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับลูกค้าทุกท่านที่ขอสินเชื่อต้องมีรายรับต่อเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป วันนี้เราจัดให้แบบพิเศษครับเพียงแค่รายรับต่อเดือนเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็สามารถเลือกซื้อรถเลือกออกรถขอสินเชื่อกับร้าน SaleBike Rama2ของเรากันได้แล้วนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับชุดของแต่งต่างๆของตัวรถมีอะไรให้บ้างและที่สำคัญครับราคาแสนกลางๆเปิดเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่เดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปเต็ม ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปรีวิวตัวรถของเจ้าตัว Vulcan S ของเราคันนี้กันแบบจัดหนักและจัดเต็มนะครับตามสไตล์ร้าน SaleBike Rama2ของเราครับรถทุกคันที่เรามารีวิวให้ชมต้องขออนุญาตนะครับเรียนแจ้งในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนกันก่อนเลยนะครับ ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Kawasaki Vulcan S ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายราคาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผมในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนครับงวดละ สี่พันสามร้อยเจ็ด บาทนะครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ สามพันหกร้อยแปดสิบสาม บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้โปรโมชั่นพิเศษครับฟรีค่าดำเนินการครับรวมออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจบทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้รับชมนะครับและรับฟังในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบใจถูกใจนะครับอยากได้เจ้าตัว Vulcan S ของเราคันนี้ไว้ครอบครองไว้ขี่ใช้งานนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับผมยินดีรับสายและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านมาไล่ชมรายละเอียดตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มเลยดีกว่าครับอันดับแรกมาดูที่ตัวรถกันก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถเป็นโฉม Cafe Edition ครับความพิเศษของโฉมนี้นะครับจะเพิ่มเข้ามาในส่วนของตัวชุดของแต่งสองชิ้นจะเป็นในส่วนของตัวชุดโม่งแต่งด้านหน้าตัวนี้นะครับที่ให้มาตรงรุ่นแท้จากศูนย์ขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเสริมหล่อให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดแฮนด์ที่เป็นลักษณะแบบยกสูงหรือแฮนด์โหนนั่นเองนะครับบอกเลยว่าคันนี้ถ้าขี่สบายๆเก๋าๆชิวๆกันแน่นอนนะครับมาดูในส่วนของสีสันตัวรถบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับตัวรถจดปี สองพันสิบแปด สีสันตรงปีนะครับตัวสีจะเป็นในลักษณะของสี Pearl Storm Gray นะครับตัวนี้นะครับสวยๆใสๆที่สำคัญนะครับเจ้าคันนี้ตัวรถเจ้าของมือเดียวครับดูแลรักษาอย่างดีได้ไปคันนี้ไม่มีผิดหวังกันแน่นอนนะครับ ถัดจากในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาชมเลขไมล์ตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่า ขออนุญาตเอื้อมมือเปิดกุญแจนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เลขไมล์ตัวรถวิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น เครื่องยนต์ของตัวรถบอกเลยว่าสดมากๆ service เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในส่วนของตัวชุดระบบไฟต่างๆของตัวรถ เจ้าคันนี้ระบบไฟติดครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งคัน ระบบเบรกให้มาหน้าหลังแบบ เอ บี เอส ตัวนี้ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์อีกเช่นกัน จานดิสสวยผ้าเบรกเต็มได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับนอกจากในส่วนของตัวเครื่องยนต์จบระบบไฟครบแล้วนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ สภาพตัวรถอย่างที่บอกไว้ว่าสวยใสเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะครับ เรื่องล้มชนอุบัติเหตุหนักเจ้าคันนี้ไม่มีมาแน่นอนนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับเจ้าตัว Vulcan S ของเราคันนี้ เอกสารตัวรถให้มาครบๆนะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอน กุญแจมีมาให้จากศูนย์ถึงสองดอก คู่มือการใช้งานและ book service ตัวนี้มีมาให้ครบๆอีกเช่นกันนะครับ มาไล่ดูนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งของตัวรถเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่าครับ ว่าตัวรถให้ของแต่งอะไรมาบ้าง เริ่มต้นชิ้นแรกในส่วนของตัวชุดด้านหน้าก่อนเลยครับ จะเป็นในส่วนของตัวชุดการ์ดหม้อน้ำแต่งครับ ซึ่งตัวนี้เป็นการ์ดหม้อน้ำมีเนียมตรงรุ่นขนาดใหญ่ครับ safe และคุมหม้อน้ำได้ค่อนข้างดี มองเข้ามาจากด้านหน้าตัดเข้ากับสีสันของตัวรถ เสริมให้ตัวรถดูดุดันกันเลยทีเดียวไล่ใหม่นิดนึงนะครับในส่วนของตัวชุดระบบไฟจะเป็นในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวแต่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังตัวนี้ให้มาถึง สี่ ดวง จบจบติดครบๆแบบ แอล อี ดี สว่างมองเห็นชัดเจนกันแน่นอนนะครับ ไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งด้านหลังของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับ เริ่มต้นอันดับแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดเบาะแต่งก่อนเลยครับ ซึ่งเจ้าคันนี้ติดตั้งเข้ามานะครับเป็นเบาะแต่งทรง Softail ครับเสริมฟองน้ำเข้ามานะครับให้นั่งสบายได้มากขึ้นทั้งคนขับและคนซ้อน ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะตอนเดียวแบบยาวถอดเข้าถอดออกใช้งานได้สะดวกมากๆนะครับไล่มาอีกนิดนึงนะครับในส่วนของตัวชุดกล่องด้านข้างซ้ายขวากันบ้าง ตัวกล่องนะครับเป็นกล่องจากศูนย์คาวาซากิครับผมน้ำหนักเบากันน้ำใส่ของได้เยอะให้มาพร้อมกับชุด rack ตรงรุ่นนะครับยึดแน่นแข็งแรงตัวนี้นะครับเวลาขี่ความเร็วสูงๆไม่ร่อนไม่ปะทะลมจนเกินไปนะครับ ไล่มาดูนะครับผมในส่วนของตัวชุดของแต่งที่ขาดกันไปไม่ได้กันบ้างดีกว่าครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดท่อแต่งนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าคันนี้ให้มาพร้อมกับท่อแต่งทรงเมกาโฟนเสียงรั่นๆมันเร้าใจพร้อมกับชุดคอแบบ full stainless คันนี้คุ้มๆกันแน่นอนนะครับก็ไล่ชมรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่เยอะพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับขออนุญาตพาทุกท่านไปชมและฟังเสียงท่อคันนี้ว่ามันจะเพาะรั่นมันขนาดไหนนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาชมกับคลิปการสตาร์ทรถรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆนะครับ ของเจ้าตัว Kawasaki Vulcan S ของเราคันนี้กันเลย อันดับแรกเดี๋ยวไปเปิดกุญแจ test ในส่วนของระบบไฟตัวรถกันก่อนเลยนะครับ ผมอนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์ไฟเครื่องสตาร์ทเดี๋ยวดับหายไปนะครับแล้วก็ไฟแรงดันน้ำมันเครื่อง ตัวนี้นะครับ เอ บี เอส ทำงานสมบูรณ์แล้วก็ที่สำคัญมีตำแหน่งไฟบอกเกียร์มาให้ครบเรียบร้อยแล้วมา test ระบบไฟกันบ้างครับ ตัวแตรนะครับดังปกติ ไฟพาหมากนะครับขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ขออนุญาตกดสตาร์ทกันบ้างครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ทครับ ไฟเครื่องหายไปเรียบร้อยไฟแรงดันหายแล้วนะครับรอบเดินเบาตัวรถนิ่งนะครับไม่มีสวิงไฟสูงครับใช้งานได้ปกตินะครับ ไปวนดูรอบคันกันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ครับบอกเลยว่าสดมากๆนะครับเครื่องเงียบครับไม่ดังไม่หอน ไอเสียงซื่อๆนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวเสียงท่อนั่นเองนะครับที่เป็นท่อส่งเมกะโฟนด้านหน้านะครับระบบไฟติดครบครับ รอรอครับพร้อมใช้ตัวแฮนด์โหนขี่สบายนะครับ มาฟังเสียงท่อตอนเบิ้ลเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ เนี่ยเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะครับ จบจบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอุดเสียงท่อนะครับผมนิดนึง เครื่องเงียบนะครับตัวนี้ จบพร้อมใช้เลย ตัวกล่องนะครับให้มายึดแน่นแข็งแรงน้ำหนักเบาครับ ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับตัวนี้ติดครบอีกเช่นกันนะครับท้ายสั้นแต่งมาให้ด้วย ยางเหลือโซ่เตอร์เหลือกดกันได้อีกยาวครับ อ่าสีตัวรถนะครับสวยมากครับคันนี้ พี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีรับสายยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับปิดระบบไฟนิดนึง off run นะครับตัวนี้นะครับ ทำงานสมบูรณ์ครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Kawasaki Vulcan S หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบแปด ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับชุดของแต่งต่างๆของตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนนะครับสามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามมาด้วยว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับและยังมีโปรโมชั่นอะไรดีๆมานำเสนอกันอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ